าวยูทูบซุคนเด้อพี่น้อง สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love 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 พี่น้อง Love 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 love. สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ มาขึ้นอีกรอบพี่น้อง มาขึ้นอีกรอบ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายพี่น้อง โอ้ย ยังกัดตาเนาะ โอ้ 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 ยังเข้าตา เกิดมาทั้งที ตาหูมือเท้าคู่อยู่ด้วยได้ช่วยเหลือ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. รัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 9 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดี